ค่ะพูดถึงเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็ต้องนำเสนอข่าวนี้กันก่อน เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างที่เราทราบกันดี แล้วก็นำเสนออย่างต่อเนื่องกับการตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมานะคะ เพราะว่าที่นั่นก็เป็นแหล่งหนึ่งแหละที่พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปใช้เป็นจุดตั้งนะในการที่จะปฏิบัติการแล้วก็มาหลอกคนไทยอย่างเราเนี่ยแหละนะคะ
อืม
ที่พื้นที่จังหวัดตากค่ะ ก็เลยต้องมีการคุมเข้ม ห้าสิบเก้า ท่าข้ามชายแดนไทยเมียนมานะคะ เพื่อสกัดกั้นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็อาชญากรรมข้ามชาติ ขณะที่ชาวเมียนมาเองก็มีการจัดชุมนุมนะคะ หลังไทยมีมาตรการเข้มข้นมากขึ้น เพื่อที่จะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งตัดไฟอินเทอร์เน็ตน้ำมัน บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งและแห่งที่สองค่ะ โดยชาวเมียนมาเขานัดหมายกันที่ตัวเมืองเมียวดีนะคะ ได้เดินขบวนไปยังสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งและสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ เพื่อเรียกร้องให้ทางการเมียนมาประสานงานกับรัฐบาลไทย ในการแก้ไขปัญหาผลกระทบจากกรณีที่ไทยมีมาตรการทั้งการตัดไฟฟ้า ตัดน้ำมัน ตัดอินเทอร์เน็ต ซึ่งในฝั่งประเทศไทยนายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองลงพื้นที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งเพื่อไปติดตามสถานการณ์ค่ะ โดยระบุว่าขณะนี้มีชาวเมียนมาเดินทางมาชุมนุมยังไม่มาก และยังไม่มีความเคลื่อนไหวที่น่าเป็นห่วง แต่พบว่าขณะนี้มีชาวเมียนมาเดินทางมาไทยมากขึ้น เพื่อมาซื้อของและเติมน้ำมันค่ะ ฟังเสียงท่านผู้ว่ากันหน่อยค่ะ
เท่าที่ทราบเนี่ยฝั่งนู้นจำนวนคนที่คาดการณ์กันไว้ว่าจะรวมกันประมาณ สองสามพัน แล้วก็เดินเดินมาที่สะพานเราก็ยัง ไม่มีจำนวนมากนะครับ แล้วก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนะครับ ประการที่หนึ่งประการที่สองพอประเมินสถานการณ์จากที่มาตรการเราดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ห้านะครับ ในส่วนของ ราษฎรนะครับ ฝั่งจังหวัดเมียวดีเนี่ย ข้อสังเกตจากข้อมูลของท่านผู้กำกับตมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าโดยโดยเฉพาะวันนี้นะครับ ปริมาณรถเนี่ยปกติเนี่ยข้ามไปข้ามมาต่อวันเนี่ยประมาณห้าร้อยแต่วันนี้นะครับเช้านี้เช้านี้ก็ประมาณ เกินละเกินเกินช่วงนี้แล้วนะครับก็ก็จากการที่สัมภาษณ์นะครับ สอบถามเนี่ยก็คาดว่าเขาก็คงมาเติมน้ำมันเป็นหลักนะครับมาเติมน้ำมันฝั่งบ้านเรา
นี้ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะคะได้เป็นประธานการประชุมผู้ประกอบการช่องทางอื่น นอกจากทางอนุมัติตามพระราชบัญญัติศุลกากร สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือท่าข้าม พร้อมด้วยหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ภาคเอกชน ผู้ประกอบการท่าข้ามทั้ง ห้าสิบเก้า ช่องทางใน ห้า อำเภอชายแดน เพื่อเน้นย้ำแนวทางปฏิบัติร่วมกัน โดยที่ประชุมได้ขอความร่วมมือผู้ประกอบการต้องปฏิบัติตามข้อกฎหมายอย่างเคร่งครัดไม่ส่งของหรือว่าสินค้าที่เป็นการสนับสนุนอาชญากรรมข้ามชาติ แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์และยาเสพติด ซึ่งถือเป็นวาระสำคัญของชาติค่ะ
คือผมเน้นย้ำกับ นะครับหน่วยความมั่นคง ทั้งฝ่ายทหารตำรวจฝ่ายปกครองเนี่ยเราเน้นย้ำข้อปฏิบัติที่สำคัญกับผู้ประกอบการนะครับ ที่ขออนุญาตช่องทางอื่นนอกทางอนุมัติ หรือที่เราเรียกกันว่าท่าข้ามทั้ง ห้าสิบเก้า ท่านเนี่ยนะครับ ที่ได้รับอนุญาตไปแล้วว่าท่านจะต้องปฏิบัติตามข้อกฎหมายโดยเคร่งครัดนะครับไม่มีการกระทำนะครับไม่มีการส่งของสินค้าที่เป็นการสนับสนุนอาชญากรรมข้ามชาติในเรื่องของ call center scammer หรือโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติด นะครับซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้คือวาระสำคัญของชาติผมได้ขอความร่วมมือว่าทุกท่านเป็นตัวแทนของประเทศไทยที่จะต้องปกป้องชื่อเสียงของประเทศไทยและชาวจังหวัดตากร่วมกัน
นอกจากนี้ยังขอความร่วมมือแจ้งเบาะแสนะคะ หากพบสินค้าต้องสงสัยให้แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบทันที และให้ผู้ประกอบการดำเนินการตามข้อกำหนดการนำเข้าและส่งออกสินค้าของศุลกากร และกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด หากพบกระทำผิดหลักเกณฑ์อาจถูกระงับการใช้ช่องทางได้ค่ะ